สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีนะ ต้อนรับสู่รายการ Thegamer ค่ะเลเวเกนนะครับตอนนี้ผม Thegamer นะครับ The Game ที่คุณกำลังดูตอนนี้แหกตา hardcore ดูแบบ hardcore ตอนนี้ก็คือเกม Digimon Master นะครับ คือก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเล่นให้ดูเฉย โอเคตอนนี้ผมมี quest ผมก็เล่น แป๊บนึง ผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วตอนนี้ก็มี quest นะครับ ของประธานของ คูราตะ มึงอยู่ไหนวะ เราก็สามารถกดตัว L นะครับ เพื่อ ดู quest นะครับ แล้วก็ไป ปฏิทานของคูราตะ กูต้องไปหาใครวะ ก็ไปหามึงนี่หว่า กูหาเมาหาตั้งนาน ไป ตอนนี้เราก็ หมู่บ้าน หาอะไรไม่รู้ โยโกฮาม่านั่นเอง คือ คนเยอะแยะหมดเลย เปิดเกมมากี่วันไม่รู้ ประมาณเดือน2เดือนมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นเพื่อนผมว่า เฮ้ย เล่นไอ้เกมเนี่ย คล้ายๆแลนเนี่ย เล่นไปเลย แคทแม่งเลย <laughs> เอ้า ก็มาหามึงไม่ใช่เหรอ ฉันตามหา ฉันจะตามไปตอนที่ฉันนอน เอ้า ไอ้เหี้ยม โอ้ ให้กูไปหาใครวะเนี่ย เฮ้ย พวกเราต้องการข้อมูลเยอะๆเพื่อทำโครงการ ของฉัน ฉันเลยต้องให้คุณช่วย ฉันได้ยินว่ามีดิจิมอนมากมายที่ปรากฏตัวอยู่ทางเข้าสู่ปราการได้ ฉันควรจะไปที่นั่นทันทีเพื่อตรวจสอบดิจิมอนเพื่อพา มาพบฉันเมื่อคุณพร้อมนะ พวกเราต้องรีบกันหน่อย เพราะจำนวนของดิจิมอน อย่าบอกนะ คุณไม่รู้ อยู่ไหนมันก็อยู่สู่ปราการนั้น โอเค อันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายแบบวานนะครับ เพื่อนผมแม่งก็ออฟไลน์ไป ไม่เป็นไร โอเค มึงให้กูทำอะไร พูดคุยกับคุราตะ และคุราตะมึงก็อยู่ไอ้ตรงเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย ดูแผนที่ก่อน ไอ้เหี้ยกูไม่เจอใครเลยอ่ะ เฮ้ย มันต้องมีมั้งเด็ ต้องมีคนแบบว่าเป็นยืนเป็น NPC ใช่ป่ะ เนาะ น่าจะมีแหละ มันต้องมีมั้งเดี๋ยววะ ไอสัตว์มีตัวเดียวเหรอเฮ้ย มัน บอกอยู่ปลายสุดของ บอกอยู่ปลายสุดของนั่นน่าจะมี เดินกันไปเรื่อยๆ เดินกันไปเรื่อยโอ้โหเดินช้าชิบหายเมียแทบไม่แล้วมันน่ะ มากเลย ดูลูกพี่เดี๋ยวโอ้โหกูไม่เหนื่อยหรอกกูแค่นั่งคลิกกูไม่เหนื่อยหรอก มึงให้กูตีเหรอเมื่อกี้มันบอกให้ผมตีตัวเนี้ย เค skill 2บึ้ม คือเมื่อกี้เพื่อนผมแม่งเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่ง อัพตัวละครเป็นแบบว่าตัวละคร ใหม่โอ้โหดูไม่ตั้งชื่อเลย จะบวกเปล่าบวกเปล่า มันบอกว่าเวล11นะครับมันจะ ถ้าเป็นเวล11เมื่อไหร่มันก็จะ เปลี่ยนร่าง โอ้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนตัวไหน โอเคไหม เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโหตกใจอยู่เรื่อยเลย เสียงทางเข้าเกม นี่ไงโอ้โหเฮ้ยมึงชอบว้ามาเหรอมึงชอบว้ามาไอ้ต่อยหน้าแม่งเลย มีอะไรให้กูทำอะ เฮ้ยมีเหี้ยอะไรให้กูทำ อุบายของคุณอะกำจัด อ๋อไอ้เหี้ยนี่มึง ลูกพี่ก็ช่วยด้วยดิ ตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลย ตีแม่งตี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  เยี่ยมไป ตอนแรก step เดิม แล้วก็นี่ก่อนเลย ตุ่มตายไปมึงอะ โอ้ยมีเงิน drop เก็บเงิน แล้วก็ step เดิม step เดิม โอ้โห เอ้ย ว่างนี้ก็อยู่ระหว่างทำ quest นะครับ เดี๋ยวรอผมเทพก่อนเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูอีกทีหนึ่ง มันบอกให้เพิ่มเลือดเว้ยดิจิมอนนะดูก็จริงๆอ่ะมันก็ควรจะเพิ่มอ่ะ แล้วคือปัญหาคือกูยังอะ ฟื้นฟู HP แป๊บนึง มันทำอะไรอยู่วะ เพิ่มยังวะเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่เกี่ยวมั้ง อันเนี้ย อันนี้มันเพิ่มเยอะไงหา อะไรที่มันเพิ่มน้อยๆอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น เออ เฮ้ย ไอสัตว์เอาซะหน้าจอสั่นเลย โอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเด้ฆ่ามันเด้ ฆ่ามันเด้ ฆ่ามันเด้ ไอสัตว์ เมื่อกี้ตัวหัวหน้าด้วยนะเนี่ย ถึงว่าเวลามันตบทำไมหน้าจอสั่น โอเค เบบี้เบอร์เนอร์ ต่อยแล้วจบจบนั่นแหละเยี่ยม ไม่เก็บยิง มีอะไรครับ อย่ามาดีใจไอ้แว่นไม่มีหู แล้วทำไมแว่นไม่ตกวะ ทำไมแว่นไม่ตกอ่ะ เฮ้ย เนี่ยดูดูดูโอ้โหดูเขาวาดดิ มึงให้กูทำอะไร กำจัด เอเลกิมอนอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหตรงนี้ต้นไม้บัง เอเลกิมอน ตรงแถวนี้ไม่มีด้วยดิ ลองเดินไปตรงนู้นดีกว่า ลองเดินไปตรงนู้นก็ดีกว่า อ๋อนี่ไง เจอปุ๊บกูขอจบคลิปแค่นี้นะครับ <coughs> ดีไหมเดี๋ยว ฆ่าตัวนี้ให้ดูก่อนดีกว่า เอาแม่งเลยเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเลยเอาแม่งนั่นแหละ เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเอาแม่งเลย โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่แหกตาดูด้วยนะครับ ไปเดี๋ยว